สวัสดีค่ะ FC ทุกท่าน เราก็ยังลุยกันต่อเนาะค่ะ ไปเก็บเห็ดกับต้อ เป็นหมู่ เป็นหมู่ในป่า เป็นเพื่อนในป่า เก็บเห็ดนำต้อเนี่ยเด้อค่ะทุกคนค่ะ ไปนำกันกับต้อจ้า มื้อนี้ก็รู้สึกลมแรงจักหน่อยเนาะค่ะ แต่ว่าก็แดดดีเนาะค่ะทุกคน ไปมื้อนี้สิเก็บได้หลายปานใดก็บ่ทันได้ฮู้เนาะค่ะ แต่ว่าต้อก็สิเฮ็ดคลิปให้ทุกคนดูไปเรื่อยๆนะคะ เพลินๆไปนำกัน เก็บแบบรีบเร่งนะคะ ทุกคน รีบเร่งแล้วก็ไม่เน้นสวยงามนะคะ ขอให้ได้หลายไว้ก่อนเนาะค่ะพี่น้อง เพราะว่าสิเอาไปขายทางไกลเนาะค่ะ ทุกคน ต้อก็สิพาทุกคนเก็บหม่องนี้ก่อนเนาะจ้า เก็บไปนำกันเรื่อยๆเนาะ เอาแบบรัวๆเนาะค่ะ แบบรัวๆเลย บ่ต้องอ้อยอิงเนาะค่ะ บ่อ้อยอิงได้เนาะค่ะ แล้วก็บ่ได้เน้นความสวยงามเด้อค่ะพี่น้อง เวลาต้อเก็บไปจังซี่แล้วต้อก็สิไป เวลาเอาไปเทลงลัง ต้อก็สิไปเลือกไอ้ขยะออกอีกเทื่อนึงเนาะค่ะ เลือกเศษหญ้าเศษใบไม้ออกอีกเทื่อนึง มื้อนี้เห็ดอยากแห้งเนาะค่ะพี่น้อง เห็ดอยากแห้งๆเนาะจ้ะ เพราะว่ามันลมแฮงเนาะจ้ะ ลมมันแฮง จุดตรงนี้บ่แห้ง แต่ว่าทุกจุดที่ต้อเก็บมานะมันแห้งหลายเนาะค่ะพี่น้อง แห้งเกินไป ถ้าลมมันสิแห้งค่ะ เห็ดพวกนี้มันสิบ่มักเอาซะแท้ เอาคักๆในลมเนี่ย ลมแฮงแล้วก็เข้า ลมเข้าตาพี่น้อง แสบหูแสบตา มันลมแฮง ลมจังซี่อันตรายเด้อพี่น้อง เพราะว่าง่าสนนี่มันสิเป็นง่าไม้ที่สูงขึ้นไป แล้วก็มันจะหักง่ายนะคะ มันสิหักหม่องปลายง่าสนนะคะ คือต้อเคยให้เบิ่งว่าง่าสนล้มระเนระนาดอยู่นำป่าไม้ก็คือมันหักนะคะ ปลายมันหักนะจ๊ะพี่น้อง มันบ่หักกลางต้นเด้พี่น้อง มันหักหม่องปลายมันลงค่ะ เพราะว่ามันลมแฮงจ้ะ นี่ค่ะ ต้อก็สิพาทุกคนจกเอานำหมู่นี้นำไปเรื่อยๆเนาะค่ะ เทิงจกเทิงตัด เฮ็ดไปสารพัดละเนาะ <laughs> แนวใดสิได้พี่น้องเอ้ย จะแม่นเหนื่อยคือกันเด้เนี่ย เหนื่อยหยังติพี่น้อง เหนื่อยหาบ่ได้ใช้ค่ะ หาก็บ่ได้ใช้ มีแต่รายจ่ายออกนะคะทุกคน เอ้ย บ่แม่นบ่ได้ใช้ หาบ่ได้เก็บเนาะค่ะพี่น้อง เขาเรียกว่าหาบ่ได้เก็บ มีแต่จ่าย เว้าผิด ปีนี้เป็นปีที่ ต้อบ่ได้เก็บเงินเห็ดอีหลีนะพี่น้อง หาได้จ่ายออก หาได้จ่ายออก นี่ก็คือกันนะพี่น้อง ที่มาเก็บอาทิตย์นี้ อาทิตย์นี้ต้อก็สิได้เก็บสามมื้อคือเก่าเนาะค่ะ ศุกร์เสาร์อาทิตย์ ศุกร์เสาร์อาทิตย์นี่ก็สิหาไอ้รถต้อไปตรวจ ตรวจสภาพ มันตรวจบ่ผ่านนะคะพี่น้อง โช้คมันสิขาดอยู่แล้ว เพิ่นว่าขับก็ต้องระวังจักหน่อย ต้อก็เลยต้องเข้าป่าหาเห็ด หาค่าซื้อโช้คแล้วก็ตรวจสภาพรถเนาะค่ะ ปีนี้ขอหาเงินในป่าจ่ายหนี้จ่ายสินก่อนเนาะพี่น้องเนาะ ปีหน้าต้อจั่งสิหาเก็บเนาะค่ะพี่น้อง ดูค่ะ สิต้อให้เบิ่งเห็ดมันแห้งไหมคะพี่น้อง เห็ดมันแห้งเต็มอยู่ค่ะ ลมมาเห็ดสิแห้งเด้อพี่น้องเอ้ย แต่ว่าก็เอาได้อยู่เนาะจ้ะ เอาได้อยู่ คันแห้งจั่งซี้มันสิกรอบเด้อพี่น้อง เวลาจับขึ้นมาสิค่ะ มันสิหักเลย เทิงสนิเกนก็กัดหม่องนี้มันนำ จับขึ้นมาแน่ก็หักก็กรอบ แห้งๆ แบบนี้ทางร้านเขาก็แฮ่งซื้อดีค่ะ เห็ดมันเบานะคะ แดดออกดีคักพี่น้องเอ้ย โชคดีจัง เป็นอาทิตย์แรกที่แดดออกเนาะค่ะ มาหาเก็บเห็ดที่แดดออกแบบนี้เนาะค่ะพี่น้อง ธรรมดาสิมืดตลอด คันศุกร์เสาร์อาทิตย์นี่สิมืด แต่ว่ามื้อนี้แดดดี แต่ว่าลมนี่เห็ดแห้งเบิดพี่น้องเอ้ย หาจกเห็ดเอานำมอดก่อนนะคะ เห็ดแห้งพี่น้องเอ้ย มื้ออื่นสิเก็บได้บ่น้อ วันเสาร์กับวันอาทิตย์สิเก็บได้บ่น้อ น้อมันเนี่ย ก็สิแห้งคักปานเนี่ย เพราะมันลมแหมพี่น้องค่ะ มันลมแล้วมันสิเก็บทัน มันเก็บบ่ทัน โอ้ เห็ดเหลือง เอาได้บ่หนอ ต่อเบิ่งก็ดูว่าเอาได้บ่ ตัวอันนี้เอาได้อยู่จ้ะ นี่ก็เอาได้ หาจกเอานำป่าหมู่นี่พอได้อยู่พี่น้อง บ่ทันได้แห้งอยู่ค่ะ อยู่นำป่าหมู่นี่ได้อยู่ นำป่าบลูเบอร์รี่เนาะจ้ะ โอ้ย ลมแฮงคักแท้อีพ่ออีแม่ ขอบคุณทุกท่านทุกกำลังใจนะคะ ชมต่อคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ